ผมพาเพื่อนๆมาดูนี่นะแมลงนะบางที่เขาก็เรียกแมงกองแก๊งนะครับแมงนี้นะก็คือเป็นศัตรูพืชของต้นกระท่อมเนาะมันชอบมากินต้นกระท่อมนะครับแมงพวกเนี้ยถามว่าเฮ้ยแล้วกำจัดยังไงนะมันมีหลายวิธีนะครับผมเหมือนกับที่ผมถามอาจารย์ก็อาจจะใช้แบบเป็นพาราดอนก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะหรือว่าบางคนใช้อาจจะใช้เคมีนะแต่ผมเนี่ย จะใช้นี่เลยฮะอ่านี่ นี่นะเป็นยาไล่แมลงแบบเป็นสกัดมาจากยาเส้นนะน้ำยาเส้นกับใบสะเดานะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายแต่เป็นเป็นออร์แกนิกนะเป็นออร์แกนิกนะครับไม่ใช่เคมีอ่าทีเนี้ยเราก็มามาผสมน้ำตามสัดส่วนของมันนะแล้วก็ฉีดไล่มันฉีดไล่นะครับอ่าฉีดไล่มันเลย อ่าฉีดไล่ไปเลย ปั๊บฉีดให้ทั่วเลยครับบางคนอาจจะใช้ฟ็อกซี่แบบปั๊มก็ได้นะแต่ฟ็อกซี่แบบปั๊มพอดีผมผสมเดตตอไว้ก็เลยไม่ว่างก็เลยต้องใช้เนี่ยผสมแบบเนี้ยฮะแล้วก็ฉีดไปเลยฮะ นะถ้าเป็นต้นใหญ่เกินก็อาจจะต้องใช้ฟ็อกซี่แบบปั๊มเอาก็ได้นะครับแต่นี่ต้นมัน ต้นมันแค่สูงกว่าหัวผมไปหน่อยก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ฟ็อกซี่ก็ได้นะแล้วก็ฉีดเงี้ยติดตามผลดูนะครับมันเป็นแบบอ่อนเนาะเพราะงั้นเนี่ยหวังผลกับมันเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะถ้ามันไม่ถ้ามันยังมีอีกก็ค่อยมา ค่อยมา ค่อยค่อยมาฉีดซ้ำลงไปนะครับแล้วก็รอดูแต่ถ้ามันลงไม่หนักมากก็คงไม่เป็นไรนะเหมือนอาจารย์ผมบอกว่าถ้ามันไม่กินเยอะก็ปล่อยให้มันกินบ้างนะครับแต่ของผมเนี่ยคือก็ถือว่าพอสมควรเลยนะบางทีเหมือนเหมือนตอนผมอัดคลิปอันเนี้ยเห็นน้อยมาก แต่บางทีผมลงมาดูอย่างเงี้ยเออเยอะมากๆเลยครับ นั่นนะเนี่ยมันเป็นวิธีแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับผมกระปุกละประมาณสี่สิบบาทนะครับไม่ได้แพงอะไรนะเพราะงั้นเนี่ยเป็นออร์แกนิกใช้ออร์แกนิกดีกว่าเนาะเพราะงั้นเราก็ปลูกเองกินเองเนาะ อย่าใช้เคมีเลยครับ โอเคครับผมวันนี้ MAX ZEEGIM มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับสวัสดีครับ